สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า Family อยู่ที่ตลาดนัดอำเภอคำชะอี จะมาชมการจับจ่ายใช้สอย ช่วงเทศกาลบุญกฐินนะครับ รู้สึกว่าคนจะหนาแน่นมานี่ โอ้ พ่อค้าต้น อ้าว ล้มแล้ว ล้มเองนะจ๊ะ โอ้ย ไม่เห็นคนพิการมาเลยล้มแล้วต้นไม้นี่ก็ได้
ไม่ จะไม่ได้เรียกคนพิการด้วยครับ
<laughs> หายไปไหน ที่ก่อนไม่เห็นมาแซวกันเลย
ไปทางนู้นได้คุณตา ไปขึ้นไปทางอุดรได้
โอ้
ต้นไม้ครับ ไปส่งของเพื่อน
โอ้
จะให้แฟนมา
ถึงว่าเงียบเลยวันนั้นน่ะไม่ม่วนเลย
ใช่ไหม
<laughs> เจ้าบ่อยู่มาม่วน
ก็ไม่มีใคร มีคนไม่มีคนเสียงดังหมด
เออ มีคนเสียงดัง <laughs> แฟนจะบอกว่าเจ้าบ่มามันเงียบ <laughs> ซบเซา วันนี้คึกคักวันนี้นะ โอ้ย พันต้นไม้เนาะ เห็นแล้วก็เป็นตาอยากตากิน <laughs> แต่เวลาไปปลูกก็ไม่ค่อยงาม <laughs> อะไรนางมณี <laughs> พวงมณีเนาะ โอ้ย ทุเรียน ทุเรียนก้านยาว ทุเรียนหมอนทอง
ได้อะไรแล้วจ๊ะวันนี้
งาม สวัสดีครับ เป็นไงขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีค่ะวันนี้นะ
พระเอกมาด้วยเนาะ
จ้า พระเอกมาด้วย
<laughs>
ยังค่ะ
โอ้ย มะเขือ งามงาม อ้าว ได้ยังนะซะ
ได้ยัง
โอ้ เตรียม เตรียม เตรียมไปงานบุญกฐิน <laughs> โอ้ พันธุ์ผักก็เยอะแยะนะ พี่น้องจะได้พันธุ์ผัก หรือว่าต้นพันธุ์ไม้ อ้าว พันธุ์ปลาก็ยังมีนะ แต่ว่าบ่ซื้อแล้วเที่ยวนี้ <laughs> ปลาเยอะกว่าเที่ยวก่อนนี่นะ เบิดฝนแล้ว จะไปเลี้ยงจังได๋นะบัดนี้นะ <laughs> เออ ถ้านาเราทำนาปังเราจะซื้ออยู่ ช่วงนี้เราไม่ได้ทำนาปัง เราจะเกี่ยวข้าวนาปีแล้ว เดี๋ยว รอเบิ่งปลานะ ที่หลายแท้มานี่ โอ้ หลายสายพันธุ์เนาะปลา ตัวโตๆก็มีนะ บึกหรือสวายเนี่ย โอ้ สวายเนาะ ตัวโตปลานิลก็เยอะนะ ตะเพียนกระบอก โอ้เยอะเยอะเยอะนู่นนู่นนู่นข้างล่างนั่นก็สวายนะตัวเล็ก มาทางนี้ลานตากข้าวก็มีบาทนี่ มีสั้นไม้ด้วย สวัสดีครับมาจากบ้านไหนครับ
อุดรครับปะ
โอ้มาจากอุดร
ครับผม
ขายร้านตากข้าวก็ไม่เนี่ยบอกครับก็โตไง
ต้องครับ
โอ้ สองอย่างเนาะ นี่แหละซื้อพันธุ์ มะละกอมะฮุงนี่ก็หลาย อ้าวแม่ค้าขายปลาหลายกว่าเก่าบ้านนี่ <laughs> เรียกว่ามาแต่เช้าว่ามื้อนี้เนาะ ก็เลยเห็นปลาหลาย จะเกี่ยวข้าวแล้วทีนี้ น้ำก็บ่ค่อยจะมีแล้ว ปลาก็ไปลงรวมบ่อแล้ว นู่นแหละจะซื้ออีกทีก็ช่วงปลาสลิดก็มีนี่เนาะ จะซื้ออีกทีก็ช่วงทำนาปลังนั่นแหละ นี่ตัวอย่างน้อยสวยงามแต่ตัวดำๆนะ ปลาเพี้ยโอ้ ที่ขมๆลาบใส่ขมๆเนาะ นี่โต๊ะ โอ้เป็นโต๊ะกินข้าวกะ พอเหมาะดีเหมาะนี่ สวยงามสวยงามร้านตากข้าวกระสอบใส่ข้าวเตรียมมาแล้ว ท่านใดเกี่ยวข้าวแล้วก็มาซื้อนะครับนี่ อ้าวเจ้านี่ไก่ทอดเนาะเพิ่งจะเห็น
กล้วยทอดค่ะกล้วยทอดมันทอดจ้า
มาขายตรงนี้
อันนี้ฮะกะมานี่มื้อแรกจ้า
โอ้มาเมื่อแรก
จ้า
อ้าวขายดีอยู่แล้วมื้อนี้คนหลาย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อ้าว ทางนี้มีอะไรเอ่ยดูรถหลังสิครับ
มอเตอร์ไซค์
โอ้พันไม้ เราไปทางนี้เราไปทางนี้ ดูพันต้นไม้พี่น้องครับมีทุกชนิด แม้กระทั่งผักแพรว พริกมะเขือมะละกอมีหมดทุกอย่าง
มากับใคร
พันต้นไม้
เอ้าแม่นเนาะเราก็ได้เอาได้แต่มันตกก็ต้องซื้อนะไปซื้อทำไงเราเอ็ด
อ้าวลำไยก็มีเนาะนะนี่กัน
เอามาเดียวกันร้อยเอ็ด
มีลำไยลองกองนี่ปลาทูสดน้อยเนาะ ทูสดหรือทูนึ่งนี่ อ๋อ โอ้ พาพี่น้องชมตลาดนะครับวันนี้ ซื้ออะไรจ้าซื้ออะไรก็บอก
เอามาแลกอะไรนะคะ
มาจะถือรอครับ
จ้า ถือให้คุณตาหน่อย
น่า เนี่ยมาซื้อกับนางเอกนี่แหละ
จ้า
<laughs>
ซื้อผักสวยๆนะ
โอ้ หลายเนาะลูกค้าหลายกว่าแม่ค้ามานี่
จ้า
<laughs>
9 บาทจ้า2 ถุง 50นะคะ
มาบางวันก็หลงเหลง
จ้า
แต่มาวันนี้นะโอ้ยลูกค้าเยอะเลย
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูจัดให้เครื่อง จ้าแม่ จ้า
ชมบรรยากาศตลาดนัดอำเภอคำชะอีครับ
วิถีชีวิต
YouTube นะครับ วิถีผู้เฒ่าพิมพ์แค่นั้นแหละมันก็จะขึ้นเอง ชื่อเต็มก็วิถีผู้เฒ่า Family แต่เราพิมพ์แค่วิถีผู้เฒ่าก็เห็นแล้ว
โอ้คนติดตาม5,000 5,000กว่า
แมน ก็ติดตามได้ลงเด้อ
ค่ะเดี๋ยวติดตามให้
จ้า
จ้า ของแม่ด้วยค่ะของยาย
โอ้หลายขนาดพี่น้องเอ้ยมันนี่ลูกค้า
ขีดละ10 บาทค่ะพี่
สงสัยว่าเงินหมื่นกำลังสัญจรอยู่แล้วนี่เนาะ
จอยได้ละจอย แข็งแรงแล้วกินอาหารครบหมู่
<laughs> ช่วงนี้จอดซื้อของก่อนนะครับ
ไปแล้วนะเอกแทน
ถ่ายแล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณลุง
ทุกวันพฤหัสก็มาตรงนี้ได้นะครับแม่ค้าขายผักแล้วนี่ มาจับกองเองหรือจะซื้ออะไรอีกครับ ถ้าไม่ซื้อก็ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ
ซื้อแต่ไหน
มีหยังใส่ แม่เอาถุงมาใส่คืนรอ เขาไอ้รถขยะ เอาถุงใหญ่ใส่เนาะ ใส่โซ่ซื่อๆ ดอก เมื่อย ใส่แต่โซ่
โอ้ ผักกะหลายเนาะ ทางโน้นก็ผัก มะม่วงก็ยังมี ถือก็ต้องให้ผมเข้าขอบทางก่อนครับ จะได้ไม่ขวางทางผู้อื่น ผู้ใดอยากรวยก็มาซื้อลอตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้
ได้ ลอตเตอรี่ก็ได้
อะไรเนี่ย มองเขาเจ้าพากันรวยแหละลอตเตอรี่เนี่ย ขนมจีนก็มี ขนมหลายอย่าง โอ้ ของขายก็หลายมื้อนี้นะ ของขายก็เยอะ ลูกค้าก็เยอะวันนี้ ตรงนี้เป็นตลาดปลา โอ้ ปลาดุกเนาะ ปลาหวายก็มีหนานี่กันเนาะ มีทุกฤดูกาล ลำไยก็มี ฤดูหนาวย่างเข้ามาแล้วก็ยังมีลำไย มะม่วงก็มี เป็นมะม่วงทวายแล้วนี่เนาะ ผู้คนก็เยอะวันนี้ หลาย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  ลูกค้าก็หลาย แม่ค้าพ่อค้าก็เยอะ ผัดไทยแซ่บ สวัสดีจ้า
มาลองตลาด
รอตลาดมาเนี่ย ถ่ายคลิปลงยูทูบพร้อม
หวาน หวานนี่ค่ะ กินกับปู เอาสองหน่วยบ่ยาย
โอ้ อันนี้หมากแตง บ้านเฮาฮ้องว่าหมากแตงอีหลี หมากแตงจริง <laughs> บ่แม่นหมากแตงปลอม หมากแตงจริง <laughs> จุ่มเห็ดจุ่มหอยเรือ
ไหวเด้อไหวเด้อค่ะเด้อ
มาหอยเรือหวายคือเก่าเนาะเห็ดคือเก่า โอ้คนน่ะหอยเรือกะ
ไหว50 บาทจ้า
กองอะยะ นี่ก็เห็ดมาหอยเรือคือกัน กระเจี๊ยบเขียวก็มีได้นี่ นี่เพิ่นก็ได้ขายได้ <laughs> ในบ่อเขาก็มี โอ้คึกคักขนาดมันนี่ตลาดนัด ผู้คนหนาแน่นเด้อเป็นตลาดนัดอำเภอชี
10 บาท 10 บาท 10 บาท แข้งหมานะคะ10 บาท 10 บาท 10 บาท ยาล้างจานก็10 บาทเหลือขวดเดียวบอกที่เรามาที่เมือง
อ๋อ มาเลาะทางนี้ดิ เรายังไม่เคยมาทางนี้นะรู้สึกจะเห็นแล้วละอะไร บ้างเนี่ย อ๋อตรงนี้ขายได้ขายยางรูด
เล่มละ10 บาทค่ะ
โอ้ อุปกรณ์ เสียมจอบมีดผ้า หลายอย่างหลายอัน มีมะพร้าวด้วยมะพร้าวน้ำหอม
น้ำจนมาเหนื่อย เชิญเลยนะครับเชิญเลยท่านที่กำลังเดินกายไปกายมานะครับ
ฮ่าฮ่า
ทางนี้ก่อนเลย
นู่นสัญลักษณ์อำเภอศรี ต้นตาลครับ มีเสื้อผ้า หมากสีดาฝรั่งอันนี้
ดูก่อนนะครับ
อ๋อ ว่ายังไงหมากสีดาฝรั่ง
เออเดี๋ยวจะซื้อให้กิน
แล้วแต่เด้อ มาคิดว่าซื้อให้ผมกินนะครับ ผมไม่ได้สรรหา ของใส่ปากเท่าไหร่หรอกมีอะไรผมก็กินกล้วยเราก็ยังมีอยู่ เราจะเลาะดูมีแว่นตาไหมเอ่ย
สีชมพู
ถ้าไม่มีเราก็จะเข้าไปข้างใน อ้าว จะหยุดก็บ่บอกเนาะ จะหยุดก็ไม่บอก สวยงาม สวยงาม ทิวต้นตาลก็ยังคงอยู่ มีแต่เสื้อผ้านี่ กระเป๋าเสื้อผ้า กระเป๋าลายผ้า บ่มีทางนี้นะ ย้อนคืนทางเก่าละ
ครับ ครับ